เคลียร์มัน ช็อควงการกับสุดยอดคนดังแห่งปี เคลียร์ต้อนรับศักราชใหม่ วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาที่แรกและที่เดียว อาจารย์ยิ่งศักดิ์คว้าตัวยามก๊อตเจาะลึกชีวิต ยามหล่อดังข้ามคืน
ลองชมซิว่าฉันสวยภาษาปากกยอเขาว่ายังไง อาจารย์ยิ่งศักดิ์สวยจังเลยไหนพูดซิ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ร้อยเอกละ
วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ลือ เอมี่ Maxim สร้างกระแสคดีรักฮาวเวิร์ดหวัง
สาวเอมมี่ Maxim ค่ะ อดีตแฟนสาวของหนุ่มฮาวเวิร์ดนะคะ ก็ได้ไปออกรายการ
ทับหลายกินพระเอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์
พระเอกคนไหนคะที่ได้กินไปบ้างคะ ว้ายคนแรกเธอก็กินเหรอ <laughs> กินต่อจากเรียนค่ะเรียนได้ก่อนเธอค่ะ
วันพุธที่ หนึ่ง มกราแจ็คเกอรีน นักข่าวบันเทิงสุดฮอตแฉดารารุ่นใหญ่โมช่วงล่าง
ฉันเห็นแต่ดาราเขาโมหน้ากันเดี๋ยวนี้เขาโมโมกันด้วยเหรอคะ
จริงก็อย่างพี่ท่านหนึ่งก็ยังไปทำมาเลยล่าสุดเดี๋ยวค่ะ
เอาเหรอคะใครคะพี่ม้าพี่ม้าเหรอคะ ว้ายตายแล้ว
วันพฤหัสบดีที่ สอง มกรากนกผู้ประกาศข่าวชื่อดังของขึ้นปะทะฝีปากอาจารย์ยิ่งศักดิ์
คุณกนกเข้ามาในวงการอ่านข่าวได้ยังไงคะ
ตอนแรกจัดรายการวิทยุเป็นดีเจเปิดเพลง
อืม ดีเจคุณอย่ามาพูดเล่นนะคะดีเจก็ต้องหล่อๆนะคะไม่ใช่พันอย่างนี้ค่ะ
ดีเจ พันอย่างนี้ นี่ <laughs> เป็นคนดังนั่งเคลียร์หรือนั่งนั่งแขวะวะเนี่ย
ก็พูดกันแบบนี้
ผมไม่ชอบท่าอาจารย์แบบนี้เลยถามแล้วก็แบบแบบไม่ทำให้ไม่สนใจ
ก็
เชิญมาแดกดันป่าวะเนี่ย
ก็ใช่
วันศุกร์ที่ สาม มกราฮือฮาทั้งวงการใบเตยอาสยามซุมมันดีเจแมน
ไปไหนนะคะก็สะบัดแหวนให้สื่อมวลชนดูตลอดเลยเขาเมาส์กันโลก
ไม่ ตอนนี้ก็เริ่มให้โอกาสกับคำว่าคนรักละกัน
เอาแม่เจ้า
วันจันทร์ที่ หก มกรามนต์สิทธิ์คำสร้อยตัดริบบิ้นเปิดตัวที่แรก
เด็กผู้ชายเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเวลาเวลาคบกับเขานี่เขาไม่เคยขอยืมตังค์นะอย่างน้อยก็พามันไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
อืม
ไอติมสักแท่งหนึ่งมันก็จบแล้ว
อุ้ยเลี้ยงไอติมเด็กเหรอ
ถูกต้องเลย
อุ้ยเธอเลี้ยงไอติมแบบไหนเด็กผู้ชายอ่ะ
ไอติมแบบพวกไอติมทั่วไป พูดแล้วยังใหญ่ใหญ่นะอาจารย์
ตายแล้ว ตกลงอยากจะเปิดตัวหรือเปล่าถ้าเปิดจะได้ชนแก้วกันซะเลยอีหลี
เด็กกองถ่ายหน้าตาหล่อๆทุกคนแล้วนั่นน่ะ
อีหลีบอก
อีหลีตัว
ไออีหลีนะ
พบกับสุดยอดคนดังแห่งปีตลอดช่วงปีใหม่นี้ได้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง